เบื้องหน้าต่อแต่นี้ไป จะน้อมนำเอาธรรมะ ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ยกขึ้นมาบรรยาย ขยายความ เพื่อ เป็นแนวทาง แห่งการศึกษา และสัมมาปฏิบัติ ธรรมะ คือคุณากร ธรรมะคือคุณากร เรื่อง ให้อยู่กันด้วยความรักดีไหม ให้ทุกคนอยู่กันด้วยความรักดีหรือไม่ดี
เจ้าค่ะ
สมมติทั้งหมดนี้ประมาณ ร้อยท่านรักกันดีไหม
เจ้าค่ะ
สาธุสาธุเอาสาธุสาธุ ทุอนุโมทามิถ้าใครเกลียดกันเป็นบุญหรือเป็นบาป
บา
ฉะนั้นเราจะเอาบุญและเอาบาป สาธุ สาธุ เข้าใจไหม
ใจค่ะ
ให้ทุกคนอยู่กันด้วยความรัก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เยธัมมาเหตุ ปัปภวา แปลเป็นภาษาไทยได้ใจความว่า ธรรมทั้งหลาย มาจากเหตุ ความรักนี่มันก็มีเหตุมีไหม เช่น อดีตเป็นปัจจัย อารมณ์ก็เป็นปัจจัย ปัจจุบันก็เป็นปัจจัย วัตถุก็เป็นปัจจัย เจตสิกก็เป็นกับใจ กับใจ เจตสิกนี่เป็นภาษาอภิธรรม ใครเรียนอภิธรรมบ้างยกมือขึ้น ไม่มีเลย สาธุ พูดผิดแล้วจะได้ไม่ทักท้วง อภิธรรมแปลว่าธรรมอันยิ่ง มีอยู่สี่หนึ่ง รูป เจตสิก รูปเจตสิก นิพพาน รูป เจตสิก นิพพาน คำว่าเจตสิกหมายความว่าสิ่งที่เกิดกับจิต สิ่งที่เกิดกับจิต มันเกิดขึ้นร่วมกับจิต นี่อะไรเนี่ย พวงมาลัยเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยอะไร อยู่ ได้ด้วยได้ถ้าไม่มีได้มันจะเป็นพวงมาลัยไหม แล้วมันจะเป็นอะไร เป็นดอกไม้ ใจก็เหมือนกัน ถ้ามันไม่มีถ้ามันไม่มีเจตสิก ใจมันก็ไม่เกิด รัก เกิดชัง เข้าใจไหม เงียบ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจเออเข้าใจก็จะได้พูดต่อ อ่าตอนนี้ ให้อยู่กันด้วยความรัก ความรักมันก็มีเหตุ คนเราอยู่ๆกันโดยไม่รู้จักกันเนี่ยมันจะรักกันได้ไหม ไม่ได้ เหตุแรกคืออดีต เมื่อวานได้มีไหมเมื่อวานได้มีไหม มีหรือไม่มีเมื่อวานเนี่ย ก็เรียกว่าอดีตได้ไหม พรุ่งนี้มีไหม เรียกว่าอนาคตได้ไหม เดี๋ยวนี้มีไหม เรียกว่าปัจจุบันได้ไหม อ่าเข้าใจละเขาเนี่ยนะ อดีตเมื่อก่อนเคยเกื้อกูลกัน นี่เหตุของความรักข้อหนึ่งนะ อดีตหมายถึงเมื่อวานนี้ใช่ไหม หมายถึงสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม หมายถึงเดือนที่แล้วใช่ไหม หมายถึงปีที่แล้วใช่ไหม หมายถึงชาติที่แล้วนี้ใช่ไหม อันนี้เรียกว่า อดีต เคยเกื้อกูลกัน เคยช่วยเหลือกัน เคยสนับสนุนกัน เกิดความรัก สามัคคีกัน ได้ไหม ได้นี่ความรักนะ เหตุที่สอง ปัจจุบันปัจจุบันนี่เดี๋ยวนี้ขณะนี้ เคยช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนในกิจการงานต่างๆซึ่งกันและกัน เป็นเหตุให้ รักกันได้ไหม เนี่ยเขาเรียกว่าอดีตเป็นเหตุหนึ่งละสองอะไร ปัจจุบันก็เป็นเหตุ ให้รักกัน ถ้าไม่มีสองเหตุนี้จะรักกันได้ไหม ไม่ได้ ใน หลักอภิธรรมแก่นแท้ ท่านจัดว่า ความรักเนี่ยมีสามระดับ ระดับที่หนึ่งฟัง โลภะเจตสิก เกิดร่วมกับ โลภะมูลจิต เอาฟังภาษาอภิธรรมไปก่อนแล้วฟังคำอธิบายทีหลัง ผล ผลที่เกิดจากความรักระดับที่หนึ่งเนี่ยผลคือทุกข์ เป็นฝ่ายอกุศล ความรักระดับที่สอง ฉันทะเจตสิก เกิดร่วมกับ กุศลเจตสิก ผล คือสุข ผลคือสุข ความรักระดับที่สองนะ ความรักระดับที่สามอภยากตะจิต เกิดร่วมกับฉันทะเจตสิก ผลคือบริสุทธิ์ นี่คือความรักสามระดับ เอามาฟังคำอธิบายความรักระดับที่หนึ่ง โลภะ เจตสิก กับโลภะ มูลจิต โลภะคืออะไร ความโลภเข้าใจไหมความโลภมันเกิดกับใจ คำว่าใจคำว่าจิตเนี่ยต่างกันโดยพยัญชนะ แต่เหมือนกันโดยความหมายเข้าใจไหม เช่น นายประเสริฐวงเล็บดี เราจะเรียกชื่อไหนก็ได้ ก็คือนายประเสริฐ ชื่อเล่นว่าดีสมมุตินะ นายประเสริฐ ก็ใช่ นายดีใช่ไหม ใช่นี่สมมุติให้ฟังเราจะเรียกว่าจิต ก็ใช่เรียกว่าใจ ก็ใช่ใช่ไหม ฉะนั้นจิตใจ เขาจึงเรียกทับศัพท์ว่าจิตใจ ฉะนั้นคำว่าเจตสิกนี่ สิ่งที่เกิดกับใจความจริงใจเนี่ย โดยสมมุติมันอยู่เฉยๆโดยสมมุตินะสมมุตินะมันอยู่เฉยๆไม่มีความโลภเกิดกับจิต เกิดกับใจใจมันจะโลภไหม ไม่โลภใช่ สมมุติว่าไม่มีความโกรธเกิดกับจิตใจมันจะโกรธไหม ไม่โกรธเนี่ย ถ้าไม่มีความหลงเกิดกับจิตใจจะหลงไหม ไม่หลงอันนี้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยนี่ภาษาอภิธรรมเกิดร่วมกับจิต โลภะตัวนี้มันเกิดร่วมกับใจ แล้วโลภะมูลจิตมูลหมายถึงมูลเหตุมันก็คือความหลง พูดตามธรรมนะ คือความหลงคือความไม่รู้ ว่าเกิดความรัก ความอยากกับความหลงมันเกิดด้วยกันเนี่ย ด้วยความไม่รู้แต่ความจริงเรารู้ รู้จากการเรียน รู้จากการฟัง กับรู้กับการปฏิบัติเนี่ยต่างกันไหม ต่างไหม รู้จากการฟังเนี่ยละกิเลสได้ไหม ปัจจุบันนี่ยาก รู้จากการคิดละกิเลสได้ไหม ยากยากใครก็คิดเป็นใช่ไหม ถ้ารู้เกิดขึ้นหลังจากจิตที่เกิดสมาธิแล้วก็เรียกปัญญาญาณอันนี้ละกิเลสได้ไหม ได้เลยใช่ถูกต้องเนี่ย มันต้องเกิดความรู้ระดับปัญญาญาณ ที่ภาษาธรรมเรียกว่า สมาธิงภิกขเวภาเวทะสมาหิโตยะถาภูตังปชานาติ แปลเป็นภาษาไทยได้ใจความว่าภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงทำสมาธิให้เกิด ถ้าสมาธิเกิดแล้วเธอทั้งหลาย ย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริงดังนี้เห็นไหม รู้เห็นตามความเป็นจริงเลยใช่ไหม แต่ในเมื่อสมาธิยังไม่เกิดเนี่ยมันเห็นจริงไหมล่ะ ยังไม่จริงมันยังเป็นของปลอม เข้าใจไหม ทองปลอมนี่มีค่าไหม เงินปลอมมีค่าไหม ธรรมะปลอมมันมีค่าไหม ไม่มีค่า เห็นไหม ฉะนั้นเราจะต้อง ถ้าเรารู้จริงมันจะเกิดโลภะมูลจิตกับโลภะ เจตสิกได้ไหมเกิดกับใจได้ไหม ไม่ได้เพราะเรารู้แล้วเนี่ยใช่ไหม มันเกิดไม่ได้เพราะเรารู้ ที่มันเกิดได้ก็เพราะเรามีโลภะ เกิดกับใจ แล้วก็มีโลภะเป็นมูลเหตุ สมัยก่อน เขาจะก่อไฟเนี่ยเขาใช้อะไรก่อ ขี้ฝอย จัดมาเป็นมูลได้ไหม อ่า เอาขี้ฝอยมาหนึ่งกองแล้วเอาไม้ขีดจุด มีอะไรขึ้น มีไฟหรือมีควันก่อน มีควันนี่เขาจัดเป็นมูลได้ไหม เป็นมูลเหตุ มูลเหตุของไฟ พอมีขี้ฝอยมีไม่ขีดจุดมีควันแล้วในที่สุดจะมีไฟลุกไหม ถ้าอยู่ดีๆไฟมันไม่มีขี้ฝอยไม่มีการขีดมันจะเกิดไฟขึ้นได้ไหม ไม่ได้อุปมาอุปมา ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้ามันไม่มีโลภะคือความโลภอยากได้ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสใน ใจที่ต้องการเนี่ย มันจะเกิดความอยากได้ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันมีความโลภอยากได้ใช่ไหม เพราะอยากได้สมมุติอ๋อสมมุติ ไม่ตั้งสมมุติพูดจริงๆอย่างเราเนี่ย นายกกับนางขอ เกิดความรักประเภทที่หนึ่งขึ้นโลภะมูลจิต โลภะเจตสิกเกิดร่วมกัน นายกกับนายขอเนี่ยรักกัน แล้วมีบุตรด้วยกัน แล้วเราจะต้องหาเงินหางานหาอาหาร หาที่อยู่หาที่อาศัยมาให้ครอบครัวจุนเจือไหม จุนเจือไหมไอ้สิ่งที่หาเนี่ยเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ อาถามว่าเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ ถ้าในกอก็ในขอสมมติ ตายจากกันไปล่ะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ อะไรผลคือทุกข์เนี่ยคือความรัก ข้อแรกนะ สมมติว่า นายกก็นายขอลูกตายสมมติเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ นี่ผลของความรัก ชั้นแรกเนี่ยให้ผลคือ ทุกข์ เนี่ยที่พวกเรานั่งๆกันอยู่เนี่ย ขออภัย มีใครไหมที่ไม่มีพ่อแม่มีไหม มีหรือไม่มี ถ้าไม่มีจะเกิดมาจากไหนเนี่ย ก็ต้องมีใช่ ไม่ใช่เกิดในกระบอกไม้ ต้องมี เนี่ยเนี่ยต้องมีคือหลวงพ่อจะอธิบายพูดให้เข้าใจเป้าหมายคือต้องการให้เข้าใจ ส่วนจะนำไปปฏิบัติหรือไม่ก็สุดแล้วแต่ท่าน ถูกต้องไหม สื่อเพื่อจะให้เข้าใจ ธรรมะ นี่คือความรักในระดับที่หนึ่ง ผลคืออะไร ทุกข์แต่เรายังมีอยู่ไหมความรักระดับนี้ มี ทุกคนมีพ่อมีแม่ไหมมี ทุกคนมีญาติพี่น้องไหมมี ทุกคนมีคนรักไหมมีแต่ทุกคนที่กล่าวมานี้จะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตไหม วันนั้นเราจะเกิดสุขหรือเกิดทุกข์ถ้าเขาตายไป เห็นไหม ชัดไหม เดินก้าวแรกก็ ทุกข์ไปแล้ว เนี่ย อ้าวมันทำไมเร็วจังเวลาเนี่ย พูดจะไปไหนเลยจะเหลืออีกสิบนาทีพุทโธธัมโมสังโฆ เอาความรักดับที่สองอะไรหลวงพ่อพูดเมื่อกี้เนี่ยอะไร ฉันทะเจตสิก เกิดร่วมกับกุศลจิต เจตสิก อันนี้ความรักในการสร้างคุณงามความดีให้ผลเป็นสุข เข้าใจไหม เช่นเราให้ทานเนี่ยเป็นสุขไหม เรารักษาศีลนี่เป็นสุขไหม เรานั่งสมาธิเป็นสุขไหม เราสวดมนต์ไหว้พระเป็นสุขไหม เราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแผ่เมตตาให้แก่เทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงเจ้าที่เจ้าทาง ที่สิงสถิตอยู่ณที่ตึกมาลีนนท์แห่งนี้เป็นสุขไหม การอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพ่อแม่นี่เป็นสุขไหม อันนี้การทอดพระป่าทอดกฐินเนี่ยเป็นบุญไหม เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นสุขอันนี้ถ้าใครรักในทางนี้ ผลคืออะไร ผลก็คือสุข เห็นไหมเนี่ย ความรัก ระดับที่สาม อัปยากตะจิต เกิดร่วมกับฉันทะเจตสิก ฉันทะหมายถึงความพอใจความพอใจ อัปยากตะจิตคือจิตที่มันเป็นกลางกลาง เช่นจิตของพระอรหันต์ ความรักระดับนี้คือรัก ในการที่จะฝึกจิตฝึกใจรักในการละกิเลส รัก ทำยังไงความโลภมันจะหมดไปจากใจสักทีนะ เราก็เจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญาดีไหม ทำให้มันเจริญทั้งสามอย่างนี่มันสามารถละได้ไหม ได้ สติแปลว่าตัวระลึกรู้หรือระลึกได้ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะยก จะ เหยียดจะคูจะไปจะมา จะรับทานอาหารเข้าห้องน้ำห้องสุขาแม้แต่จะหลับก็ต้องมีสติดีไหม ฝึกได้ทุกที่ไหม ไม่จำกัดสถานที่ใช่ไหม ไม่จำกัดเวลาใช่ไหม ได้ทุกที่เลยตัวเนี้ย เจริญสติให้มีตัวรู้ ในเมื่อตัวรู้มันอยู่ที่ใจ ถามว่าตัวหลงตัวไม่รู้มันจะเข้าไปได้ไหม ไม่ได้เพราะมันมีตัวรู้อยู่ เหมือนกับเก้าอี้เนี่ยเรานั่งอยู่ก่อนเนี่ยโยมพ่อโยมแม่นั่งข้างหลังนั่งก่อนแล้วเนี่ยคนอื่นจะไปนั่งทับเราได้ไหม มันไม่เหมาะ มันไม่ได้ นี่อุปมาอุปไมยใจก็เหมือนกัน มีสติครอบ คลุมหัวใจอยู่รู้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 ตัวลืมก็ตัดไปทิ้งไปหมดไปออกไปกระเด็นไป มีตัวรู้อยู่เสมอ พอมีสติ เกิดสมาธิไหม ธรรมชาติมันต้องเกิดแน่นอนทำไปเถอะที่สมาธิไม่เกิดเพราะขาดอะไร ใช่ขาดสติ อย่างน้อยเราต้องนั่งให้มีสติอย่างน้อยนะต้องฝึกให้ได้วันละห้าชั่วโมงถึงแปดชั่วโมง ถ้าเราต้องการสมาธิจริงๆนะนี่นี่สมสมมุติพูดให้ฟัง แต่เราไม่สามารถทำได้แล้วก็ ห้านาทีสิบนาทีก็เป็นบุญ จริงไหม โอกาสเขาเรียกว่าเหตุปัจจัยมันไม่เอื้ออำนวย เพราะอะไรก็เพราะโยมไปสร้างเหตุไอ้ความรักระดับที่หนึ่งไว้แล้ว ใช่ไหม มันจะต้องรับภาระไปแล้วจะมานั่งพุทโธเหมือนหลวงพ่อนี่ได้ไหม อดเลย พุทโธไปนะแต่ก็ไม่แน่นะ บางทีไม่อด ถ้านั่งจริงๆอะนะ นั่งแล้วไม่ต้องเคลื่อนไหวเป็นวันเป็น สองสามวันอีกหน่อยช่องสามก็ไปถ่ายภาพใช่ไหม ลงสือพิมพ์คนก็แห่ไปแล้วนะ ชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองไหลไหมไหม กินไม่ไหวใช้ไม่หมดทั้งอนาคตทั้งปัจจุบันไม่เชื่อลองดู ลองดูก็ได้มานั่งที่นี่ก็ได้ไม่ต้องไปบอกใครนะนั่งอยู่ตรงนี้แหละบอกหลวงพ่อตะวินบอก นั่งมันจะกว่าเขาจะมาถ่ายรูปออกทีวีเนี่ย ดังดังไหม ดังแน่เลยอ่ะจะสองทุ่มแล้ว เนี่ย ความรักระดับที่สามต้องทำให้มาก คือรักในการเจริญสติ รักในการเจริญสมาธิ รักในการเจริญปัญญาถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้วจิตบริสุทธิ์ไหม บริสุทธิ์ไหม บริสุทธิ์ สบายเห็นไหม บริสุทธิ์โทเลย ฉะนั้นเราจะอยู่กันด้วยความรักดีหรืออยู่กันด้วยความเกลียดดี ต้องสัญญากับหลวงพ่อ ต่อไปนี้เราจะรักกันดีไหม แต่ใครเกลียดกัน ขอให้บาปดีไหม ใช่เอาละฉะนั้นการกล่าวธรรมะสำหรับวันนี้เรื่องให้อยู่กันด้วยความรักสามัคคีกันจริงๆถ้าเรารักชาติดีไหม รักศาสนาดีไหม รักพระมหากษัตริย์ดีไหม รักครูอาจารย์ดีไหม รักพ่อแม่ดีไหม รักพี่น้องดีไหม รักเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายทั้งโลกดีไหม ดีแล้วเราจะทำหรือไม่ทำ ทำแล้วดีไหม ขอให้ทุกคนจงได้ดีแล้วก็มีดี โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ ทุสาธุสา อนุโมทามิ